ความศรัทธาที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซ่อนอยู่ในหุบเขาและเงามืดของธรรมชาติ วัดคูหาภิมุขหรือวัดนาธรรม หนึ่งในวัดเก่าแก่ที่สำคัญในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดยะลา องค์พระพุทธไสยาสน์โบราณที่คาดว่ามีมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัย และพระพุทธรูปโบราณอีกหลายองค์ ซึ่งล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แสดงถึงเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองในอดีต
เรามีพระพุทธไสยาสน์คือพระนอนอยู่ด้านบนนะครับต้องขึ้นบันไดไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขั้นพระพุทธไสยาสน์ที่นี่ปางปรินิพพานนะครับไม่ใช่ปางไสยาสน์สร้างเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วครับความมหัศจรรย์ของที่นี่มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่างูที่คล้องคอยักษ์ถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆลักษณะงูตัวนี้จะมีหงอนจะมีสร้อยใต้คาง ก็คือพญานาคน้อยที่คล้องคอยักษ์นี้เอาไว้
ถ้ำมืด เป็นหนึ่งถ้ำในเขตวัดที่มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในถ้ำมืด เรียกว่าสระแก้ว สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นแอ่งในถ้ำขนาดเล็กที่ล้อมรอบด้วยขอบหินปูน และภายในถ้ำยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ถ้ำมืดเนี่ยต้องเดินเข้าไปประมาณแปดร้อยเมตรมีความสวยงามของหินงอกหินย้อยหินแววอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเวลาที่เราจะประกอบพิธีในราชพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขึ้นครองราชย์ในสำนักพระราชวังยะลามีอยู่แห่งเดียวครับคืออยู่ที่วัดถ้ำใสสะอาดเป็นสระน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆถ้ำบปรนี่เป็นถ้ำที่รัชกาลที่เจ็ดเคยเสด็จประพาสทางเรือลงพระปรมาภิไธยย่อปปรพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอาไว้
กลุ่มผลิตภัณฑ์สีมายา เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้าน เพื่อจัดตั้งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีมายา
ที่นี่เป็นกลุ่มเล็กๆของชาวบ้านของชุมชนที่เราใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในการทำเรื่องดีๆก็คือเราทำผ้ามัดย้อมแต่ของเราพิเศษคือเราย้อมมาจากดินมายามาทำเป็นผ้าชื่อว่าผ้าสีมายาพอทำผ้าเสร็จเราก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายผ้าเราทำเองย้อมเองแล้วมาแปรรูปเย็บเองตัดเองแล้วก็ขายเองเพราะเราทำจริงทำจากภูมิปัญญาจริงๆทำจากความคิดความรู้ความอ่านของเราจริงๆเราเริ่มมาจากศูนย์แต่เราสามารถพัฒนาตัวเองจนกระทั่งว่าเราตอนนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง
วัดคูหาภิมุขคือสถานที่ที่รวมเอาความสงบความศรัทธาและความงดงามเข้าไว้ด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด หากคุณมาเยือนจังหวัดยะลา สถานที่ที่เงียบงามแต่เปี่ยมไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง